โดรนสามารถช่วยในการฉีดพ่นผลิตภัณฑ์อารักขาพืช เช่น สารกำจัดศัตรูพืชและสารกำจัดแมลงได้อย่างมีประสิทธิภาพและปลอดภัย แต่ต้องปฏิบัติตามกฎและเคล็ดลับบางอย่างเพื่อปฏิบัติได้อย่างถูกต้อง ประการแรก เช็คว่าเป็นวันที่สามารถใช้งานโดรนได้หรือไม่ ความเร็วลมควรต่ำกว่า สอง เมตรต่อวินาที อุณหภูมิควรอยู่ที่ สามสิบ องศา ความชื้นควรมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวางในพื้นที่อาทิ อาคาร ผู้คน แหล่งน้ำ รังผึ้ง รวงรังต่างๆ ต้นไม้ และแจ้งเพื่อนบ้านและผู้เลี้ยงผึ้งที่อยู่ใกล้ฟาร์มของคุณ การเตรียมโดรนเพื่อการฉีดพ่น หนึ่ง เลือกหัวฉีด ใช้หัวฉีดที่ถูกต้องเพื่อให้ได้ขนาดของละอองฝอยและรูปแบบการฉีดพ่นที่ถูกต้อง นี่เป็นตัวอย่างหัวฉีดที่ให้ขนาดของละอองฝอยที่แตกต่างกัน เอ็กซ์ อาร์ หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง เป็นหัวฉีดมาตรฐานที่มาพร้อมกับโดรน จะมีขนาดของละอองฝอยที่เล็กที่สุด ดีที่สุด กรณีเข้าถึงส่วนยอดของพืช แต่ง่ายที่จะถูกพัดพาไป ต้องระมัดระวังหากใช้ในวันที่มีลมแรง ที ที หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง เป็นหัวฉีดที่ให้ละอองฝอยต่อพื้นที่น้อยกว่าเล็กน้อย มีละอองฝอยขนาดปานกลาง พ่นออกมาเป็นรูปกรวย เพื่อช่วยในการเข้าถึงส่วนของพืชที่อยู่ลึกลงไปได้ ช่วยลดปัญหาการถูกพัดพา สอง เช็คโดรน ควรแน่ใจว่าโดรนทำงานได้อย่างถูกต้อง ใส่น้ำและทดสอบการทำงานในช่วง ห้า นาทีแรก เพื่อเช็คว่าโดรนทำงานได้อย่างดี เช็คหัวฉีดเพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีการอุดตัน และรูปแบบของการฉีดสม่ำเสมอ สาม เตรียมสารกำจัดศัตรูพืช ไม่รับประทาน ดื่ม หรือสูบบุหรี่ และสวมถุงมือตลอดเวลาขณะใช้งานสารกำจัดศัตรูพืช ปฏิบัติตามคำแนะนำที่ปรากฏบนฉลากของผลิตภัณฑ์ โดยเฉพาะข้อกำหนดเรื่องอุปกรณ์ป้องกันอันตรายส่วนบุคคล เมื่อทำการผสมสาร ระมัดระวังชั่งตวงจำนวนผลิตภัณฑ์ที่ขึ้นอยู่กับปริมาตรของน้ำ หลีกเลี่ยงที่จะทำให้เกิดของเสียโดยเตรียมสารละลายเพียงพอสำหรับพื้นที่ที่จะฉีดพ่น ให้แน่ใจว่าสารกำจัดศัตรูพืชละลายอย่างดีในน้ำก่อนที่จะใส่ลงในถัง ให้ใช้สารละลายผสมสำเร็จหากเป็นไปได้ เช็คความเข้ากันได้ของสาร กรณีผสมสารสองชนิด มันอาจจะไปด้วยกันได้ไม่ดี ถ้าทำทั้งหมดแล้ว ตอนนี้คุณก็พร้อมที่จะทำการบิน จำไว้ว่าต้องสวมถุงมืออุปกรณ์ป้องกันอันตรายส่วนบุคคลเมื่อเข้าพื้นที่ ต้องให้โดรนห่างจากแหล่งน้ำเพื่อหลีกเลี่ยงการปนเปื้อนสิ่งแวดล้อม แน่ใจว่าไม่มีใครอยู่ในพื้นที่ รักษาระยะห่าง ห้า เมตร ระหว่างตัวคุณและโดรน ยืนตรงข้ามทิศทางลมเพื่อละอองฝอยที่ฉีดไปจะไม่ปลิวมาทางคุณ ควบคุมโดรนให้บินเหนือพืชเป้าหมาย หนึ่งจุดห้า ถึง สอง เมตร และความเร็วในการบินไม่เกิน หก เมตรต่อวินาที หลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวางและพื้นที่อ่อนไหวที่ได้จัดทำแผนที่ไว้ก่อนหน้า หากทำงานสำเร็จแล้วมี สาม สิ่งสุดท้ายที่ต้องระลึกไว้ ติดป้ายเตือนอย่างเด่นชัดเพื่อป้องกันไม่ให้คนเข้าไปในพื้นที่ รอหนึ่งวันก่อนที่จะเข้าพื้นที่ได้อีกครั้งหนึ่ง ล้างขวดสารกำจัดศัตรูพืชที่ใช้แล้ว สาม ครั้ง และทิ้งตามที่กฎหมายท้องถิ่นได้กำหนดไว้ จัดเก็บผลิตภัณฑ์ในกล่องล็อกหรือห่างจากคน สัตว์และอาหาร สารละลายส่วนที่เหลือหรือของเสียควรจะผสมกับน้ำและฉีดพ่นกลับเข้าไปในพื้นที่ที่ปลูก ไม่ทิ้งลงแม่น้ำหรือรางระบาย ล้างโดรนภายนอก ล้างโดรนอย่างหมดจด สาม ครั้ง และแน่ใจว่าหัวฉีดทุกอันถูกชะล้างด้วยน้ำสะอาด ประการสุดท้าย อย่าลืมที่จะอาบน้ำชำระร่างกายเมื่อกลับถึงบ้าน